ไปโรงเรียนแต่ฝนตก ทำไงครับ
ถือร่มครับ
ถือร่มแล้วเดินไปครับ ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลครับ
สักห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล
ไม่ถึงห้าสิบครับ
ไม่ถึงห้าสิบเหรอครับ โรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลเชียงใหม่ครับ
อนุบาลเชียงใหม่ครับ
สิบกิโลครับ
สิบกิโลครับโอ้เดินไปโรงเรียนเหรอครับ
ครับโอ๊ย
ไม่น่าจะถึงนะครับ
ได้แล้วครับ
ไปแล้วครับ <laughs> เดินเลยครับ เราพ่อกับแม่กับลูก ไปไหนครับ
ไปโรงเรียนครับ
โรงเรียนไหนครับ
อนุบาลเชียงใหม่ครับ
กี่กิโลครับ
ห้าล้านกิโลครับ
ห้าร้อยเมตรครับ อ๋อนี่อีกคนหนึ่งครับใครเอ่ย ใครเอ่ยคะ ปีใหม่ค่ะหนูปีใหม่ขึ้นปหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ยไปโรงเรียนเหมือนกันเหรอคะ เดิน เดินคะเดินไปเหรอคะ โอ้ ระวังรถลูกระวังรถ โอเคเราจะเดินไปโรงเรียนกันนะคะ พอดีวันนี้ฝนตกนะครับก็เลยเดินไปโรงเรียน ประมาณห้าร้อยเมตรครับ อ่าเราจะเดินไปโรงเรียนกันนะครับ ไปแล้วครับ ประมาณกี่นาทีลูก ประมาณห้านาที ถึงสองนาทีสองนาทีถึงห้านาที เราจะเดินถึงโรงเรียนแล้วนะครับ โอ้ดูระยะทางนะครับไปโรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียนนะคะ เดินไปโรงเรียนค่ะเดินไปโรงเรียนค่ะวันนี้ฝนตกครับ ถึงแล้วนะครับกำแพงโรงเรียน ยังไม่ถึงประตูนะครับใกล้ถึงประตูแล้วนะครับ เราจะเดินเข้าประตูกันนะครับ ถึงโรงเรียนแล้วอ้าวมานี่ไงพี่กันมานี่แล้วลูก ถึงแล้วถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ มารอตรงนี้นะลูกตอนเย็นมารอตรงนี้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ